มวยไทยคือภาพการต่อสู้ที่สร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้กับผู้คนทั่วโลก มันคือการส่งออกทางวัฒนธรรมที่ประสบความสำเร็จสูงสุดจากประเทศไทย แต่ภาพที่ทุกคนเห็นบนเวทีนี้มันเป็นเพียงปลายทางของการแข่งขันกีฬาชนิดหนึ่งที่มุ่งหวังชื่อเสียงและเงินรางวัลเท่านั้น เพราะแท้จริงแล้ว มวยไทยมีคุณค่ามากกว่าแค่การแข่งขันกีฬา มันคือภาพสะท้อนวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนไทย ผ่านท่าทางการต่อสู้ ทั้งการอยู่ร่วมกันของหลายชนชาติบนผืนแผ่นดินนี้ มอญยันหลัก ชวาซัดหอก มวยไทยได้เผยให้เห็นรูปแบบการเรียนรู้ที่ส่งต่อกันจากครูถึงลูกศิษย์ ผ่านตัวละครในวรรณกรรมรามเกียรติ์และวรรณกรรมท้องถิ่น เช่น พระรามเดินดง ขุนยักษ์จับลิง บันเสียนทศกัณฐ์ อิเหนาแทงกฤษ และที่สำคัญ มวยไทยยังเผยให้เห็นการใช้ศาสตร์เร้นลับ ที่ดึงพลังเหนือธรรมชาติออกมาใช้ ผ่านภาพสัญลักษณ์ที่เรียกว่ายัน แต่ในขณะที่ศาสตร์เร้นลับ ถูกแสดงผ่านร่างกาย และอาวุธมวยไทยที่สุดแสนอันตรายนี้ กลับถูกสะกดไว้ด้วยคุณธรรม และจริยธรรมที่สั่งสอนผ่านครูมวย ผ่านเครื่องรางมงคลที่ผูกมัดไว้ สิ่งเหล่านี้คือแก่นแท้แห่งจิตวิญญาณ ศิลปะการต่อสู้มือเปล่าที่เรียกว่ามวยไทย
วิวัฒนาการของมวยไทยมันเริ่มมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแต่ละยุคแต่ละสมัยไปไปเป็นตามกาลเวลาของมัน ในสมัยนั้นใครที่มีความสามารถในเรื่องของศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวน่ะก็จะถูกไปเป็นทนายเลือก นะครับและส่งเข้าไปในอยู่ตามพระราชวังนะครับในวังในการฝึกมวย แล้วก็เป็นป้องกันในเรื่องของ ในพระราชวังในพระมหากษัตริย์นะครับก็จะมีความสามารถในด้านนี้มีร่างกายกำยำมีทักษะในการป้องกันตัว นะครับต่อมาวิวัฒนาการก็เปลี่ยนไปเมื่อเมื่อเมื่อหยุดสงครามแล้วเนี่ย ก็จะมีการจัดมหรสพนะครับในงานต่างๆเนี่ยก็จะมีการแข่งขันมวย นะครับก็มีการต่อสู้มวย ซึ่งสมัยนั้นน่ะ <coughs> มันจะไม่มีกติกาที่ชัดเจนนะครับก็จะมีการแข่งขันบนพื้นดินพื้นดินต่างๆแล้วก็มีการแข่งขันต่อพระที่นั่งของพระมหากษัตริย์ด้วย นะครับซึ่งซึ่งทำให้ มวยไทยในสมัยนั้นน่ะมีการเปลี่ยนแปลงจากการป้องกันตัวแล้วเนี่ยนำมาเป็นการแข่งขันได้
หากเราย้อนกลับไปในอดีตและมองดูลักษณะการต่อสู้มือเปล่าชนิดนี้ที่สามารถทำให้คู่ต่อสู้เสียชีวิตได้ ก็ไม่น่าแปลกใจเลยหากจะสันนิษฐานว่ามวยไทยน่าจะมีจุดเริ่มต้นมาจากการศึกสงคราม จากตำนานเล่าขานที่มักพูดถึงวีรบุรุษนักมวยที่มีชื่อเสียง ทั้งจากเรื่องราวของพระเจ้าเสือพระมหากษัตริย์ในสมัยอยุธยาตอนปลาย ที่ชื่นชอบมวยไทยถึงขนาดปลอมตัวเป็นสามัญชนเพื่อที่จะได้เข้าแข่งขันชกมวยที่ชาวบ้านจัดขึ้น เรื่องราวของนายขนมต้มเฉลยศึกชาวไทยที่ถูกกวาดต้อนไปประเทศพม่าหลังกรุงแตกนายขนมต้มได้เข้าแข่งขันชกมวยในค่ายเฉลยศึก และใช้วิชามวยไทยปราบนักมวยพม่าได้ถึงสิบคน และเรื่องราวของนายทองดีฟันขาวหรือพระยาพิชัยดาบหักที่เชี่ยวชาญวิชามวยไทยจนได้เป็นทหารเอกของพระเจ้ากรุงธนบุรี แม้ว่าเรื่องราวในพงศาวดารเหล่านี้จะถูกบันทึกขึ้นในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ประมาณสองร้อยปีที่ผ่านมา แต่ถ้ามองลึกลงไปในวัฒนธรรมมวยไทยที่สืบทอดส่งต่อกันมา จุดกำเนิดของมวยไทยย่อมมีมานานกว่านั้น ตั้งแต่ยุคสมัยก่อตั้งชนชาติไทย ซึ่งสามารถสืบค้นรากเหง้าได้จากสิ่งที่คงเหลืออยู่ในปัจจุบัน มวยไทยมีเอกลักษณ์ที่สำคัญนั่นคือเครื่องแต่งกาย ประกอบไปด้วยเครื่องผูกสามแบบ หนึ่ง ผูกศีรษะเรียกว่ามงคล สอง ผูกแขนเรียกว่าผ้าประเจียด สาม ผูกหมัดเรียกว่าคาดเชือก และนอกจากนั้นยังมีการผูกใจ หรือที่เรียกว่ามนตรากำกับคาถา ที่สามารถแสดงออกทางสัญลักษณ์ตัวอักษร หรือภาพวาดที่เขียนลงบนยันต์ ผ้าประเจียด หรือรอยสักตามร่างกาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อครูมวยจะถอดมงคลให้กับลูกศิษย์ จะต้องมีคาถากำกับ เช่น คาถาคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย หรือวิชาหมัดสั่ง หมัดธนู เป็นต้น
ในเรื่องของเอกลักษณ์ของมวยไทยนะครับก็คือการแต่งกายนะครับมงคลชุดประเจียดเป็นของรางของขลังในสมัยเดิมนะครับเป็นของครูมวยที่ได้ปลูกเสกขึ้นมานะครับเพื่อให้มอบให้กับลูกศิษย์ในพิธีการครอบครูหลังจากที่ลูกศิษย์ได้มาเรียนก็คือมอบสิ่งดีๆคุณงามความดีแล้วก็มอบมงคล มอบผ้าประเจียดให้นะครับแล้วก็บอกว่าสิ่งที่คุณได้ศึกษาร่ำเรียนเสร็จสิ้นไปหมดแล้วเราขอมอบมงคลเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวผู้เรียนนะครับเพราะว่ามงคลเป็นสิ่งที่อยู่สูงที่สามารถทำให้ผู้เรียนได้มีสมาธินึกถึงในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนอบรมมาอันนี้เป็นจุดเด่นในเรื่องของของมวยไทยเลยนะครับจากการศึกษาของเราก็ยังไม่มีกีฬาประเภทไหนหรือศิลปะประเภทไหนที่มีการสวมมงคลผ้าประเจียดในการที่จะป้องกันภัยในสิ่งที่เราบางทีก็มองไม่เห็นด้วยนะฮะในสิ่งที่ป้องกันให้กับลูกศิษย์นะครับแล้วก็ให้ลูกศิษย์ได้ พบเจอแต่สิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ไปทำคุณงามความดีไปพัฒนาประเทศชาติพัฒนาสังคมพัฒนาตนเองให้เกิดตัวเองมีคุณค่าในสังคมต่อไป
มวยไทยมีอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นคนไทย นั่นคือการแสดงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ จุดประสงค์หลักของการไหว้ครู คือการแสดงออกถึงความเคารพ และระลึกถึงคุณงามความดีของครู ผ่านท่าทางการร่ายรำ การไหว้ครูถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญ เป็นพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากการเรียนมวยไทยต้องประกอบไปด้วยคุณลักษณะของการว่าง่าย รู้จริง กล้าหาญ อดทน มีน้ำใจ กตัญญู ซื่อสัตย์ โบราณท่านจึงมีการทดสอบสิ่งเหล่านี้ ด้วยการขึ้นครูก่อนเสมอ
การเกิดขึ้นมาของการไหว้ครูนะไม่มีหลักฐานแน่ชัดแต่ว่าคนไทยเนี่ยเชื่อกันว่าการที่เราจะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือการที่เราจะไปศึกษาอะไรจากครูคนใดคนหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเป็นการกราบไหว้ตรงนี้อาจจะเป็นเป็นที่มาของการที่การไหว้ครู นะครับซึ่งเป็นประเพณีของคนไทยอยู่แล้วแต่ในส่วนในเรื่องของการไล่รำมวยไทยนะมันก็จะเป็นแต่ละครูมวยนะครับที่จะ ใช้ท่าไล่รำที่ตัวเองเนี่ยได้คิดค้นขึ้นมาว่าท่าไล่รำแบบนี้มันเป็นท่าไล่รำอะไรมาจากไหนที่มาอย่างไรทำไมถึงเป็นท่านี้นะครับซึ่งแต่ละท่าไล่รำจะมีที่มาและที่ไปของของครูมวยแต่ละสำนักหรือแต่สายสมัยแต่ก่อนการไหว้ครูไล่รำมวยไทยเนี่ยถ้าเป็นท่าไล่รำไหว้ครูท่าเดียวกันเนี่ย นักมวยทั้งสองท่านจะไม่ชกกันซึ่งถือว่าเป็นศิษย์มีครูคนเดียวกันดังนั้นแต่ก่อนการไหว้ครูไล่รำมวยไทยเนี่ยจะมาชกกันสามารถรู้ได้เลยว่าท่าไล่รำเนี่ยมาจากสำนักไหน มาจากครูคนไหนที่ถ่ายทอด แล้วจะมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของแต่ละสายในการไหว้ครูใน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 แต่ละสายตรงนั้น
ท่าพนม กราบเบญจางคประดิษฐ์ กอบพระแม่ธรณี ถวายบังคม ท่าปฐม พรหมสี่หน้า สอดสร้อยมาลา หงเหินแบบยืน นกยูงรำแพน พระรามแผลงสอน ตัดไม้ข่มนาม จะเห็นว่าท่าทางการไหว้ครูเหล่านี้มีทั้งแบบสวยงามอ่อนช้อยและดุดันน่าเกรงขาม ครูมวยได้ใส่กุศโลบายเพื่อให้ลูกศิษย์ได้ทำสมาธิก่อนขึ้นชก ปรับจิตใจทั้งให้ฮึกเหิมและสงบนิ่งเจียมตัว ขณะเดียวกันการออกท่าร่ายรำไหว้ครู นอกจากจะได้สำรวจภูมิประเทศไปด้วยแล้ว ยังสามารถสำรวจหาจุดอ่อนจุดแข็งแรงของกล้ามเนื้อคู่ต่อสู้ ในขณะที่ออกท่าทางได้อีกด้วย มวยไทยคือรูปแบบการต่อสู้ที่ใช้อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย ดัดแปลงเป็นอาวุธกระทำสู่คู่ต่อสู้ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ศอกและท่อนแขน สอง สันหมัด สาม เข่า สี่ ครึ่งแข้งครึ่งเข่า ห้า สันเท้า หก ปลายเท้า เจ็ด จมูกเท้า และ แปด ส้นเท้า
ศิลปะมวยไทยเนี่ยเป็นเป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทยนะครับที่เรียกกันว่า นวอาวุธทั้งเก้านะครับก็ประกอบไปด้วยหมัดสองศอกสองเข่าสองแล้วก็เท้าสองอีกหนึ่งอย่างที่ ไม่สามารถขาดได้ก็คือเรื่องของศีรษะแต่เดิมเนี่ยเราใช้การศิลปะมวยไทยเนี่ยเป็นการป้องกันตัวนะครับก็คือการใช้ศีรษะเนี่ยโขกหรือกระแทกไปที่บริเวณ คู่ต่อสู้ในการป้องกันป้องกันตัวได้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย <coughs> กติกาเขาบอกห้ามใช้ศีรษะแต่เรายังใช้ศีรษะได้นั่นก็คือความคิดนะครับความอ่านในการที่จะใช้ในการแข่งขันซึ่งศิลปะการต่อสู้ของมวยไทยเนี่ยมันก็จะมีกระบวนท่าทักษะตั้งแต่พื้นฐานขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้หมัดเท้าข้อศอกนะครับที่มวยไทยเขาเรียกว่าหมัดตรงหมัดงัดหมัดเหวี่ยงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของเตะตรงเตะเฉียงเตะตัดอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมีทั้งเข่าทั้งศอกนะครับเป็นพื้นฐาน
เมื่อฝึกพื้นฐาน หมัดเท้าเข่าศอกจนแคล่วคล่องแล้ว ครูมวยจะสอนให้รู้จักธรรมชาติของการออกอาวุธมวยไทย ที่ไม่ได้มีไว้เพื่อมุ่งทำร้ายคู่ต่อสู้เพียงอย่างเดียว หากแต่ต้องฝึกฝนไว้เพื่อป้องกันอาวุธจากคู่ต่อสู้อีกด้วย ซึ่งท่าทางการออกอาวุธมวยไทยนี้ มีชื่อเรียกกันโดยทั่วไปว่า แม่ไม้มวยไทย สลับฟันปลา ปักษาแหวกรัง ชวาซัดหอก อีเหนาแทงกริบ ยอเขาพระสุเมน ตะเถนค้ำฟัก มอนยันหลัก ปักลูกทอย จระเข้ฟาดหาง หักงวงไอยรา นาคาบิดหาง วิรุณหกกลับ ดับชวาลา ขุนยักษ์จับลิง หักคอเอราวัณ ลูกไม้มวยไทย หิรันม้วนแผ่นดิน
เมื่อเรียนรู้กระบวนการการป้องกันพื้นฐานในเรื่องของ แม่ไม้มวยไทยลูกไม้มวยไทยแล้วเนี่ยต่อยอดไปในเรื่องของ เขาเรียกว่าเชิงมวยไทยที่มีทั้งหมดอยู่ สี่เชิงมวยนะครับก็มีประเภทสี่ชนิดก็คือเชิงหมัดเชิงเท้าเชิงเข่าเชิงศอกนะครับก็จะมีในเรื่องของเช่นเชิงหมัดก็จะมีกาจิกไข่พระพายล้มสิงขอนวานอนหดังก็เป็นการประยุกต์ใช้จากหมัดที่เป็นหมัดพื้นฐานมา apply มาวิเคราะห์แล้วก็ต่อยอดในเรื่องความละเอียดเพิ่มขึ้นในหลากหลายในการวิธีการใช้นะครับให้มัน มีเพิ่มขึ้นจากเชิงมวยแล้วนะก็ยังมีกลมวยต่างๆอีกนะครับก็จะมีประเภทกลมวย แก้หมัดกลมวยแก้เท้านะครับกลมวยแก้เข่านะครับแล้วก็จะมีกลมวยจู่โจมซึ่งตรงนี้มันจะมีวิธีการหรือชื่อท่าบอกได้ชัดเจนและสามารถศึกษาเรียนรู้ได้ต่างๆได้นะครับซึ่ง แต่ปัจจุบันเนี่ย มันยังมีหลายมวยหรือหลายเกรดมวยต่างๆไม้มวยต่างๆที่ ครูมวยหลายท่าน <coughs> นะครับได้ถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์แต่ว่าบางบางท่าบางตำราก็ไม่ได้ไม่ได้เขียนไว้ตำราไว้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นของครูมวยแต่ละสายหรือแต่ละครูที่ถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ที่เขาเรียกว่าเป็น เกรดมวยไม้มวยต่างๆในแต่ละ ของครูมวยนะครับ
จะสังเกตได้ว่าชื่อแม่ไม้ลูกไม้มวยไทยไปจนถึงชื่อกลมวยจู่โจมและเชิงมวยหักล้างป้องกันจะเรียกชื่อตามเหตุการณ์หรือตัวละครในวรรณคดีที่ผู้คนในสมัยนั้นคุ้นชิน เช่นเรื่องรามเกียรติ์เรื่องอีเหนาไปจนถึงอากัปกิริยาของชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ร่วมกันเช่นท่าชวาซัดหอกย่อมหมายถึงแขกมาลายูที่มาจากเกาะชวาทางใต้ของประเทศไทย หรือท่ามอญยันหลักหมายถึงชาวมอญพม่าที่มาจากฝั่งตะวันตกของประเทศไทยสิ่งเหล่านี้ได้สะท้อนรูปแบบการเรียนการสอนของคนสมัยโบราณได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันมวยไทยได้พัฒนาตัวเองในรูปแบบของกีฬาอาชีพจากสำนักครูมวยปรับเปลี่ยนเป็นค่ายมวยต่างๆขึ้นชิงชัยบนสังเวียนที่มีมาตรฐานสากลบังคับสวมนวมเพื่อป้องกันอันตรายมีการจัดการแข่งขันชิงแชมป์หลายรุ่นหลายเวทีทั่วประเทศไทยเปิดโอกาสให้นักมวยหน้าใหม่ทั้งชายและหญิงได้ขึ้นสังเวียนและที่สำคัญมีการส่งเสริมการเรียนการสอนวิชามวยไทยระดับมหาวิทยาลัยโดยสร้างหลักสูตรที่แตกแขนงออกไปจากการต่อสู้ เช่นการเป็นเทรนเนอร์ การเป็นนักกายภาพบำบัดการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬา
สิ่งสำคัญจะต้องเรียนรู้ศาสตร์ที่จะมาที่มันเกี่ยวข้องกับกับตัวตัวนักกีฬามวยไทยนะครับนั่นก็คือวิชาการกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวกุลศาสตร์กล้ามเนื้อต่างๆนะครับที่เราจะต้องรู้ว่ามัดไหนที่สำคัญที่สุดเส้นเลือดไหนที่เราจะต้อง ทนุถนอมหรือป้องกันและก็พัฒนาจุดสำคัญในการป้องกันตัวของของ ของตัวนักมวยนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณใบหน้าคางศีรษะอะไรต่างๆกระหม่อมหรือหรือจุดสำคัญจุดตายของของตัว ร่างกายของตัวเราเองนะครับดังนั้นเราต้องเรียนรู้พวกนี้ไว้ เรียนรู้ไว้เพื่อเพื่อให้เราได้ ศึกษาและนำไปใช้นะครับแล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถป้องกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแตกการอะไรแล้วแต่ว่าเราจะเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรนะครับมันจะต่อยอดในเรื่องของการปฐมพยาบาลเมื่อนักกีฬาบาดเจ็บหรือผู้มาเรียนมวยไทยบาดเจ็บบอบช้ำจะต้องมีวิธีการรักษายังไงนะครับบาดแผลแตกวิธีการรักษาเบื้องต้นยังไงทำยังไงแขนหักขาหักระหว่างการแข่งขันนะครับและนอกเหนือจากนั้นจะเรื่องของจิตวิทยาทางการกีฬา นะครับก็คือแรงจูงใจความเชื่อมั่นความศรัทธาก่อเกิดในเรื่องของความรักในวิชาชีพที่จะพัฒนาตนเองต่อยอดในเรื่องของพัฒนาสังคมด้วย นะครับอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการที่จะนำศาสตร์ที่เกี่ยวข้องนะครับนอกเหนือจากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างสมรรถภาพทางกายความแข็งแรงของกล้ามเนื้อความคล่องแคล่วว่องไวความเร็วอะไรต่างๆนะครับพลังของกล้ามเนื้อที่จะทำให้ สมรรถนะหรือความสามารถของทักษะตัวเราเองให้มีประสิทธิภาพและก็เกิดประสิทธิผล พัฒนายิ่งขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับและนอกเหนือจากนั้นเราต้องเรียนรู้เรื่องของกฎหมายด้วย นะครับกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย วัยเด็กวัยอะไรกฎหมายคุ้มครองต่างๆนะครับแล้วก็กฎหมายพระราชบัญญัติกีฬามวยไทยนั่นก็มีเราต้องศึกษาตรงนั้น นะครับและสิ่งสำคัญก็คือคุณธรรมจริยธรรม สำหรับนักมวยไทยนะครับแล้วก็ครูมวยไทยว่า เราจะต้องมีคุณลักษณะยังไง นะครับเราเรียนมวยไม่ใช่ไปชกต่อยอันธพาลอะไรต่างๆแต่เราเรียนมวยเพื่อที่จะนำไปใช้ให้ถูกต้องนะครับไปป้องกันหรือไปช่วยเหลือผู้อื่นยามคับขัน
หลายคนมองว่ามวยไทยคือรูปแบบการต่อสู้ที่พัฒนามาอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ทั้งในเชิงรุกและเชิงรับ การออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยใส่คู่ต่อสู้มีความอันตรายถึงแก่ชีวิตหากผู้ใช้วิชานี้ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมเพราะฉะนั้นครูมวยไทยจึงให้ลูกศิษย์ปฏิญาณตนก่อนร่ำเรียนว่าจะไม่ใช้วิชานี้รังแกผู้ที่อ่อนแอกว่าคุณธรรมข้อนี้เปรียบดังสัจจวาจาที่ยึดโยงผูกมัดระหว่างครูกับลูกศิษย์ที่จะมอบเป็นมงคลชีวิตแด่ศิษย์รุ่นต่อๆไป
คำว่ามวยไทยนะห้าสิบ ปีที่ผ่านมาถูกประยุกต์ปรับแปลงโดยต่างชาติไปเยอะเขาเปลี่ยนอาวุธของเราไปเขาเปลี่ยนกฎกติกาต่างๆเนี่ยมันมันเปลี่ยนไปโดยเวลาและสมัยนะฮะแต่เวทีราชดำเนิน เจ็ดสิบหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำให้มันตั้งเดิมกฎวิธีการเล่นต่อยชกอาวุธออกให้เหมือนเดิมรักษาวัฒนธรรมไทยคือจริงๆต้องบอกว่ามันยากมากเรายากมากเวลาการยุมันเปลี่ยนไปเร็วมากนะการถ่ายทอดการสื่อออกไปเนี่ยมันมันเปลี่ยนแปลงเราก็ถูกแรงกดดันจากผู้ชมแค่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราผู้ชมเนี่ยที่เข้ามาในเวทีหายไปเรื่อยๆสมัยก่อนเป็นหมื่นตอนนี้เหลือเป็นหลักร้อยนะมันก็ถือว่า เนี่ย จุดที่ลำบากมากสำหรับเวทีเราเราอยากให้คนไทยได้หันกลับมา ได้อนุรักษ์มวยไทยเหมือนที่เวทีเราได้พยายามแต่เราก็ไม่แค่สืบทอด มวยไทย เราก็ต้องจัดการแข่งขันให้เป็นอาชีพหนึ่งเนาะให้คนไทยเด็กไทยเนี่ยได้อยากจะมาเป็นนักกีฬาในกีฬานี้เพื่อสานต่อวัฒนธรรมนี้ เวทีราชดำเนินเป็นเวทีแรกในโลกเวทีมวยไทยที่เป็นอาชีพแรกของของโลกแล้วก็เป็นที่แรกของประเทศไทยถ้าคุณอยากจะเป็นแชมป์ของประเทศไทยหรือว่าจะแชมป์โลกเนี่ยคุณต้องคาด เข็มขัดของราชดำเนินแชมป์ของประเทศไทยทุกท่านนะครับจากสมัยโบราณถึง สมัยนี้นะครับทุกท่านเคยเป็นแชมป์ราชดำเนินมาทุกท่านนะครับอันนี้คือจุดถูกยอมรับทั่วโลกและจุดยอมรับในวงการมวยในประเทศไทย เวทีราชดำเนินเนี่ยอายุผ่านมาเนี่ยเจ็ดสิบห้าปีเจ็ดสิบหกปีเนี่ยในตอนนี้ ทุกวันนะฮะ ความสำคัญคือดูแลรักษาวัฒนธรรมมวยไทยตั้งแต่ผู้บริหารท่านแรกนะครับถึงวันนี้ทุกคนมีเจตนารมณ์แล้วก็ความคิดที่จิตมั่นเดียวก็คือเรายังไงต้องรักษามวยไทยไว้ วิธี ไหว้ครูชก กฎกติกาต่างๆทุกอย่างให้เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง
การไหว้ครูไร้ลำในอนาคตถามว่ามีความวิตกกังวลอะไรยังไงไหมก็มีนะครับก็อยากจะให้ผู้ที่มาเรียนมวยไทยเนี่ยได้ถ่ายทอดในเรื่องของการไหว้ครูไร้ลำมวยไทยไปด้วยอย่างน้อยให้ผู้ที่มาเรียนมวยไทยเนี่ยได้รู้ว่าการเป็นความเป็นมาของมวยไทยนั้นมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีเรื่องของ การไหว้ครูไร้ลำมวยไทยดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะปลูกฝังทัศนคติของผู้ที่มาเรียนมวยไทยเนี่ย ให้รักและหวงแหนนะครับและก็ศรัทธาในเรื่องของมวยไทยที่เป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทยไว้
อย่างไรก็ตามในวันที่ผู้คนต่างชาติได้เข้ามาเรียนมวยไทย พวกเขาจะยังคงรักษาประเพณีไหว้ครูอันศักดิ์สิทธิ์นี้ให้คงอยู่ต่อไปหรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่านักมวยผู้นั้นได้ผูกมัดจิตใจของเขาเข้ากับบรมครูโบราณที่ถ่ายทอดส่งต่อวัฒนธรรมแห่งมวยไทยมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ได้ลึกซึ้งแค่ไหนนั่นเอง แต่สำหรับคนไทยแล้ว วิชามวยไทยกับวัฒนธรรมการไหว้ครู คือสิ่งเดียวกันที่จะยังคงปฏิบัติด้วยความเคารพและจะสืบทอดต่อไป